ห้า วิธีลงทุนแบบนี้ไม่ต้องเสียภาษี คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำงานหาเงินทั้งปี แต่พอถึงสิ้นปีต้องจ่ายภาษีไปเยอะมาก จนแทบจะหายใจไม่ออก แต่จริงๆ แล้วมีกลยุทธ์ที่ถูกกฎหมายที่ช่วยให้เราลงทุนไปด้วย และประหยัดภาษีไปด้วยได้พร้อมกัน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ห้า วิธีลงทุนที่ไม่ต้องเสียภาษี ใครทำได้ครบทั้ง ห้า วิธีบอกเลยว่าภาษีแทบจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า ภาษีเท่ากับภาระที่เลี่ยงไม่ได้ แต่จริงๆ แล้วรัฐบาลมีการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อจูงใจให้คนไทย ออมและลงทุนในบางรูปแบบ และถ้าเราเข้าใจก็นำสิทธิ์เหล่านี้มาใช้ได้เต็มที่ วิธีที่ หนึ่ง ฝากเงินกับธนาคารที่รัฐกำหนด เงินฝากดอกเบี้ยปกติ ถ้าเกิน สองหมื่น บาทต้องเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นเงินฝากกับธนาคารออมสิน ธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรบางประเทศ ดอกเบี้ยที่ได้ยกเว้นภาษี ตัวอย่าง ฝากธนาคารออมสินได้ดอกเบี้ย ห้าแสน บาท ก็ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว ตรงนี้เหมาะกับคนที่มีเงินก้อนใหญ่ และอยากฝากให้ปลอดภัย ได้ดอกเบี้ยเต็มๆ วิธีที่ สอง สลากออมทรัพย์ สลากออมสิน หรือสลากธกส ซื้อแล้วจะได้สองสิทธิ์ ดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด สิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่เหมือนลอตเตอรี่ แต่ไม่ขาดทุน ดอกเบี้ยและรางวัลได้รับยกเว้นภาษี ตัวอย่าง ถ้าถูกสลากรางวัลใหญ่ ได้เงิน สอง ล้านบาท ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลย วิธีนี้เหมาะกับคนที่อยากเก็บเงิน พร้อมลุ้นโชคไปพร้อมๆกัน วิธีที่ สาม เงินฝากปลอดภาษี เป็นบัญชีออมทรัพย์ปลอดภาษีที่หลายธนาคารมี เช่น เอส ซี บี กสิกร กรุงเทพ ต้องฝากต่อเนื่องทุกเดือน เช่น ห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลา ยี่สิบสี่ สามสิบหก หรือ สี่สิบแปด เดือน ถ้าฝากครบตามกำหนด ดอกเบี้ยที่ได้ยกเว้นภาษี ถ้าถอนก่อนครบ จะเสียสิทธิ์ ตรงนี้เหมาะกับคนที่อยากบังคับตัวเอง ออมเงินระยะยาว วิธีที่ สี่ กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนบำนาญ ลงทุนแล้วนำเงินไปลดหย่อนภาษีได้ แต่ไม่ใช่แค่ลดหย่อน ผลตอบแทนจากกองทุนที่ขายตามเงื่อนไข เช่นอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี จะไม่ต้องเสียภาษีด้วย เหมาะกับคนที่อยากวางแผนเกษียณ และประหยัดภาษีไปพร้อมๆกัน ตรงนี้ได้ทั้งลดหย่อนพร้อมผลตอบแทนปลอดภาษี วิธีที่ ห้า กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน หรือ Infrastructure Fund เป็นกองทุนที่ลงทุนในโครงการใหญ่ เช่น รถไฟฟ้า ทางด่วน ไฟฟ้า ผู้ลงทุนได้รับปันผล ยกเว้นภาษีเงินปันผล เงื่อนไขต้องซื้อกองทุนที่เข้าข่ายตามที่รัฐกำหนด ตรงนี้เหมาะกับคนที่อยากลงทุนระยะยาว ได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ และไม่ถูกหักภาษี ทั้ง ห้า วิธีนี้คือเครื่องมือที่กฎหมายให้สิทธิ์กับเรา เพื่อลงทุนและเก็บเงิน โดยไม่ต้องเสียภาษี ถ้าคุณเลือกวิธีที่เหมาะกับเป้าหมายการเงินของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น ฝากเงินปลอดภัย ลุ้นโชค ออมระยะยาว วางแผนเกษียณ หรือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน คุณจะไม่ใช่แค่เสียภาษีน้อยลง แต่ยังทำให้เงินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ใครที่อยากรู้เทคนิควางแผนภาษีเพิ่ม กดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ ผมจะมาเล่าเรื่องภาษี การเงิน และการลงทุนให้เข้าใจง่ายๆทุกสัปดาห์